ขั้นตอนการเข้าใช้งานระบบฝึกประสบการณ์วิชาชีพ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สำหรับอาจารย์ ขั้นตอนแรกนะครับก็มาที่เว็บไซต์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาเมนูด้านขวามือด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับผม ระบบฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากนั้นเมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ระบบฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ อาจารย์สามารถเข้าใช้งานได้โดยที่รหัสผ่าน user กับรหัสผ่านที่เจ้าหน้าที่แจกให้นะครับผม ในที่นี้ขอยกตัวอย่างของอาจารย์หนึ่งท่านนะครับ ในการเข้ามานะครับ นี่คือข้อมูลตัวอย่างในการใช้งานนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์สามารถดูโปรไฟล์ตัวเองได้นะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวเปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนรูปภาพได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะมีเมนูต่างๆ ให้อาจารย์ได้มองเห็นนะครับ ก็จะมีจำนวนนักศึกษาทั้งหมดนะครับจำนวนบุคลากรจำนวนสถานที่ฝึกประสบการณ์นะครับ ข้อมูลการจองนะครับ ข้อมูลการจองก็คือนักศึกษาสามารถจองสถานที่ฝึกแล้วก็แสดงให้เราเห็นได้ตรงนี้นะครับ เรามาดูเมนูสำคัญนะครับ ตรงนี้สำหรับอาจารย์นะครับ ก็จะมีแบ่งออกเป็น 2 เมนูหลักๆนะครับ ก็คืออาจารย์นิเทศนะครับ ก็คืออาจารย์ที่ออกไปนิเทศนะครับ ออกไปนิเทศนักศึกษานะครับ ซึ่งในอาจารย์หนึ่งท่านอาจจะเป็นทั้งอาจารย์ผู้สอนและอาจารย์นิเทศนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 หมวดหมู่นี้แยกกันนะครับสำหรับอาจารย์ผู้สอนนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ มีภาคเรียนนะครับ แล้วก็มีรหัสวิชานะครับ แล้วก็มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนกับอาจารย์นะครับ ก็จะมีจำนวน ตอนนี้ข้อมูลตัวอย่างนะครับ มีจำนวน2ท่านนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของอาจารย์นะครับ ตรงนี้อาจารย์อย่าไปกดลบนะครับ เพราะว่าจะมีผลกับนักศึกษาที่เลือกเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับ อาจารย์เข้าไปดูจำนวนนักศึกษาที่เลือกเข้ามาในรายวิชาของอาจารย์นะครับ ก็จะมีข้อมูลตัวอย่างอยู่ 2 ท่านนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีคะแนนนะครับสำคัญคือคะแนนตรงนี้ คะแนนตรงนี้คือคะแนนสุดท้ายเลยนะครับ ตอนที่ฝึกเสร็จนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นคะแนนสัดส่วนต่างๆนะครับ เดี๋ยวขอคลิกให้ดูก่อนนะครับ ถ้าอาจารย์จะให้คะแนนเป็นรายบุคคลนะครับ สามารถคลิกแล้วก็ให้คะแนนตามสัดส่วนเหล่านี้นะครับ ซึ่งคะแนนเหล่านี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รวบรวมให้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับ มีคะแนนส่วนหนึ่งที่อาจารย์ไม่สามารถกรอกได้ก็คือเป็นคะแนนอาจารย์นิเทศตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าอาจารย์เป็นอาจารย์นิเทศเองนะครับ ก็สามารถกรอกได้นะครับ ในส่วนการที่จะกรอกเนี่ยเจ้าหน้าที่จะจัดสายให้นะครับ จัดสายออกนิเทศนะครับ แล้วก็เข้ามากรอกคะแนนให้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ผลการเรียนนะครับ ผลรวมคะแนนแล้วก็เกรดก็จะออกมาให้นะครับ เรามาดูการตรวจงานของนักศึกษานะครับ แต่ละคนที่กรอกข้อมูลในการปฏิบัติงานนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ให้อาจารย์คลิกนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ มาดูตัวอย่างสักหนึ่งคนนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลของนักศึกษาที่อาจารย์กดเข้ามาดูนะครับ ว่า ตอนนี้ฝึกไปแล้วกี่ชั่วโมงนะครับ นี่คือข้อมูลตัวอย่างนะครับ มีวันลาไหมนะครับ ก็มีรายละเอียดตามนี้นะครับ มีจำนวนตรงนี้คือ1/2นี่ก็คือมีอยู่2งานที่ตรวจไปแล้วและอีก1งานที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูนะครับจำนวนชั่วโมงนะครับ นี่คือจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดในการที่นักศึกษาบันทึกนะครับ ว่าบันทึกปฏิบัติงานวันไหนนะครับ วันนั้น ลาป่วยไหมนะครับ มีรายละเอียดจำนวนชั่วโมงนะครับ ที่นักศึกษากรอกลงไปนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงไหนที่ตรวจแล้วนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดการตรวจนะครับ เหล่านี้นะครับ อาจารย์สามารถคลิกดูได้นะครับ ในวันนั้นๆนะครับ นักศึกษาบันทึกอะไรบ้างนะครับ สามารถเข้ามาดูได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่ออาจารย์ดูแล้วนะครับ คลิกดูแล้วตรวจการดูแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกตรวจนะครับ เมื่ออาจารย์คลิกตรวจเนี่ยนักศึกษาจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในวันนั้นได้นะครับ ซึ่งข้อมูลในการปฏิบัติงานที่นักศึกษาบันทึกลงไปนะครับ นักศึกษาสามารถแก้ไขได้ก่อนที่อาจารย์จะคลิกตรวจนะครับ แต่เมื่อใดที่อาจารย์คลิกตรวจแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมลองคลิกตรวจดูนะครับ สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น ตรวจแล้วนะครับ สำหรับเมนูการตรวจงานของอาจารย์ประจำวิชาของรายวิชาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ก็จะมีเท่านี้แหละครับ ส่วนข้างล่างครับ ข้างล่างก็คือเป็นเมนูของการค้นหานะครับ ว่ามีข้อมูลนักศึกษานะครับ อันนี้คือรวมทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดของที่มีอยู่ในคณะนะครับ นี่คือข้อมูลตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็มีข้อมูลบุคลากร ข้อมูลสถานที่ ฝึกงานนะครับ ข้อมูลสายนิเทศนะครับ อันนี้คือตัวอย่าง สายนิเทศนี่ก็คือเวลาก่อนจะออกนิเทศนักศึกษานะครับ เดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่จัดสายให้นะครับ หรืออาจารย์จะจัดสายมาเดี๋ยว แล้วหลังจากนั้นก็จะมาลงในระบบให้นะครับผม ก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ